เมื่อคืนนะฮะ อเมริกามันก็อาจจะมีเริ่มหุ้นอเมริกาเริ่มมีหยุดหยุดบ้าง <laughs> เริ่มเริ่มเริ่มชะลอการปรับเพิ่มขึ้นแต่ Microsoft ก็ยังขึ้นต่อนะ Apple ก็บวกดีดี Tesla ก็เหมือนจะมา Nvidia ก็ติดลบนิดนึงนะ หุ้นอเมริกามันยังดูแข็งแกร่งนะครับเมื่อวานนะครับก็มีการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจออกมาแล้วทำนองแล้วโดยภาพรวมแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว เอ่อ good order นะฮะพวกหรือ good ship นะฮะ หรือ pending home sale นะครับหรือ initial jobless claim เนี่ยออกมาแล้วโดยส่วนใหญ่ไม่ดีเลยนะครับไล่เรียงไปตั้งแต่ initial jobless claim ก็ออกมาต่ำคาดนิดๆนะฮะ continuing claim นะฮะก็ค่อนข้างสูง continuing claim หมายความว่า คือเคลมแล้วเคลมอีกอ่ะ หางานไม่ได้สักทีอีพวกหางานไม่ได้สักทีเนี่ยมันสูงขึ้น นะครับ durable good order ก็ นะครับ ออกมาแล้วอาจจะดีกว่าคาดนิดหน่อยนะครับแต่ถ้าเป็นพวก cap good order อย่างเงี้ยออกมาแล้วไม่ค่อยดีนะครับโดยภาพรวมแล้วตัวเลขเศรษฐกิจที่มันแบบว่าเล็กๆน้อยๆย่อยๆเนี่ยของอเมริกาเนี่ยมันออกมาไม่ดีนะครับโดยเฉพาะเรื่องของตัว เอ่อ recurring job rate ใช่ป่ะหรือตัว continuing ก็คือการจ้างไอการขอรับสวัสดิการการว่างงานแบบต่อเนื่องสะสมมาเรื่อยๆคืออีเส้นสีแดงเห็นไหม ถ้าเกิดมองไม่เห็นเดี๋ยวผมวาดให้ดูเพราะว่าดูผ่าน YouTube แล้วภาพมันจะไม่ค่อยชัดใช่ป่ะ ช่อง ที เอ็น เอ็น มีแปลไทยให้ด้วยนะครับดีเบตอู้ดีจังเลย น่าไปดูนะครับช่อง ที เอ็น เอ็น นะครับ อ่าเนี่ย นะฮะ เนี่ยเขาบอกว่าการขอสวัสดิการการว่างงานต่อเนื่องนะฮะตอนนี้ยอดของมันเนี่ยสูงที่สุดตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด โอ้ มันก็จะสะท้อนว่าตัวเลขการว่างงานตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรที่จะรายงานในวันศุกร์หน้าเนี่ยนะครับก็ไม่น่าจะดี นะครับถ้าทรงเป็นแบบนี้หุ้นอเมริกามันก็ลงยากละตัวเลขการจ้างงานมันแย่ไงก็จะทำให้เชื่อว่าเดี๋ยวเฟดก็ยังไงก็ต้องลดดอกเบี้ยถัดมานะครับ ยู เอส New Home Sale นะฮะก็ติดลบถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ month on month นะฮะ นะครับ เอ่อเหลืออยู่เพียงแค่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ยูนิตนะฮะ ก็ต่ำมากๆนะต่ำที่สุดตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับตัวเลขก็ New Home Sale ก็แย่ลงเรื่อยๆ ตัวเลขอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก Personal Consumption ก็แผ่วลงนะครับ Core Capital Good Order นะครับ month on month ก็ติดลบ Core Capital Good Shipment ก็ลบ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Core Capital Good Order หมายความว่าไงก็คือเหมือนแบบรายการพวกรายการสินค้าทุน นะครับรายการสินค้าจำเป็นอะไรเงี้ยครับคำสั่งซื้ออะไรก็ว่ากันไปมันมันลดลงนะครับหรือการรายการการส่งสินค้านะฮะก็ติดลบลดลงนะครับ คือมันดูแล้วตัวเลขทั้งหมดมันดูไม่ดีนี่คือชี้ชัดนะฮะว่า Economy Show ที่ออกมาเมื่อคืนเนี่ย มันค่อนข้างแย่นะครับ continuing เอ่อ continue นะฮะ continuing นะขออภัยผมพูดผิดนะฮะ continuing นะฮะ jobless claim เนี่ยก็สูงขึ้นนะครับแตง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 นะครับ อันนี้ก็ ยู เอส Order of Business ก็คือ e-core good เมื่อกี้เนี่ยเห็นไหมฮะ ติดลบ ก็ดูทำให้เห็นว่าสภาพเศรษฐกิจอเมริกาก็ดูไม่ค่อยดี นอกจากนั้นนะฮะ ตัว excess saving นะครับ เงินสำรองนะเงินสำรองเงินฝากหรือเงินแบบเงินกันไว้อะไว้ฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ย เงินเก็บไว้ฉุกเฉินตั้งแต่นับตั้งแต่ตอนโควิดโควิดเนี่ยตอนแรกทุกคนจะมีเงินสดในมือสำรองฉุกเฉินไว้เยอะเพราะว่ารัฐบาลแจกเงิน ไปไปมาผ่านมานะฮะจากจุดที่เก็บเงินไว้สูงสุดได้เนี่ยจนถึงตอนนี้ก็ติดลบกว่าตอน ก่อนเกิดโควิดละ นะครับ excess saving ตอนนี้ติดลบ เมื่อติดลบ excess saving ของคุณนะฮะเงินสำรองฉุกเฉินตอนนี้คุณเริ่มขัดสนนะฮะแม้ว่าคุณจะมีรายได้ดีแต่คุณใช้จ่ายเยอะ ก็นำมาซึ่งเรื่องของปัญหาการผิดนัดชำระหนี้นะฮะของเครดิตบัตร credit card missing payment <laughs> นะฮะเนี่ย นะครับก็ ผิดนัดชำระหนี้มากที่สุดตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง นะครับแปดปี นะครับขออภัยสิ สิบสอง ปีนะฮะเป็นการผิดนัดชำระหนี้ที่มากที่สุด auto loan ก็กำลังจะผิดนัดชำระหนี้สูงขึ้นไปเรื่อยๆ นี่คือปัญหาเศรษฐกิจอเมริกา โดยรวมๆก็เลยดึงทำให้ ยู เอส Economic Surprise หมายความว่าการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจอเมริกาของของอเมริกาออกมาเนี่ย โอ้โห ต่ำกว่าคาด ต่ำกว่าคาดจนตอนนี้ก็ทำ new low ในรอบหลายปีประมาณ สอง ปี นะครับ อันนี้ของ Citi นะฮะถ้าดูของบูมเบิร์กนี่น่าจะในรอบ ห้า ปีเลยมั้ง นะครับ อันนี้ก็เล่าให้ฟังนะตัวเลขเศรษฐกิจอเมริกาไม่ค่อยดีนะครับแล้วเมื่อคืนนะฮะ ต้องระวังนะฮะบรรดาหุ้น tech เนี่ยมันเริ่มมีสัญญาณไม่ดีนะครับ จากตัวนี้นะครับ นั่นก็คือหุ้นไมครอนนะฮะหุ้นไมครอนเนี่ยก็ คือมันก็ไม่ได้ถึงขนาดเป็น big tech อะ แต่มันก็พอพออ้างอิงได้ นะฮะพออ้างอิงได้นะครับ ก็ ไมครอนเนี่ยเขาก็มีการเปรยนะฮะ outlook เกี่ยวกับผลประกอบการออกมาทำ preview ออกมา ภาพออกมาไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็ preview ของไมครอนที่ออกมาไม่ดีเนี่ยมันก็ไปย้ำถึงความเสี่ยงที่มีต่อความคาดหวังใน เอ ไอ อยู่ตอนนี้นะครับ สุดท้ายแล้วผลประกอบการหลาย ๆ ตัวมันออกมาแล้วอาจจะไม่ค่อยโอเคก็ได้ นะครับ แต่ว่าหลังจากที่ไมครอนเขาเปิด outlook อะไรของเขาออกมานะทำ preview เนี่ยหุ้นเมื่อวานมันก็ลงเยอะนะฮะไมครอนก็น่าจะลงไปประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราไปย้อนดูเนี่ยนะฮะในอดีตเนี่ยก็ ไมครอนก็เปรียบเสมือนหุ้นซิ่งตัวหนึ่งนะ นะครับ ปีนี้เนี่ยทั้งปีเนี่ยจริงๆเราให้ผลตอบแทนเนี่ย วาย โอ วาย price change เนี่ยนะฮะโอ้โห มันดูโอเคกว่าตัว Microsoft อีกนะ คือแรงกว่า Microsoft อีกนะ ถ้าดูกันที่ วาย โอ วาย price change นะฮะนะเขาก็ทำเป็นกราฟออกมา แต่ตอนนี้ตัว ไมครอนมันเริ่มปรับลดลงแล้วก็อาจจะเป็นตัวชี้นำนะฮะว่าทำให้บรรดาพวก Big Tech ก็ต้องระวังในอนาคตนะครับถัดมาก็คือเรื่องการดีเบตระหว่างโดนัลด์ทรัมป์กับโจไบเดนที่เมื่อวานผมก็ได้เล่าให้ฟังไปนะครับว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันก็น่าจะเป็นการเถียงกันนะครับ บัฟกันนะครับ โดยเฉพาะโจไบเดนเขาก็มีชะงักติดหลังเรื่องคดี นะครับเขาภายไม่ได้โจไบเดนทรัมป์เขามีชะงักติดหลังเรื่องคดีโจไบเดนก็มีปัญหาเรื่องลูกนะครับ ก็น่าจะมีการบัฟกันไปบัฟกันมารวมไปถึงโจไบเดนก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับความชราทรัมป์เองเนี่ยทรัมป์อายุเจ็ดสิบแปดนะแต่โจไบเดนเนี่ยโอ้โหอายุเจ็ดสิบ แปดสิบเอ็ด ห่างกันแค่สามปีอ่ะแต่โจไบเดนดูโทรมกว่าเยอะมากนะครับก็วันนี้เขาก็น่าจะมีประเด็นเรื่องนี้ ผมก็นึกว่าผมก็เลยตอนแรกคิดว่าถ้าตลาด ถ้ามันไปการดีเบตมันไม่ได้มีแก่นสารอะไรจริงๆเนี่ย ยู เอส Dollar มันก็จะชะลอการแข็ง แต่เท่าที่ไปฟังนะฮะการดีเบตคร่าวๆนะช่วงแปดโมงถึงแปดโมงครึ่งที่ผ่านมา ก็จริงๆแล้วพิธีกรเขาดำเนินรายการดีมากรูปแบบการดำเนินรายการนะครับมันก็จะเป็นไปในลักษณะของ เอ่อ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรเดียมันจะเป็นเขาห้ามขัดอ่ะคือคนนึงพูดอ่ะเขาจะไปปิดไมโครโฟนของอีกคนนึง แล้วก็จะให้สิทธิ์อีกคนนึงพูดก็ต่อเมื่อ ตัวพิธีกรเนี่ยถามนะฮะพิธีกรก็เป็น พิธีกรนะฮะ ของช่อง ซี เอ็น เอ็น นะครับก็มีคุณเจ็ค ชื่อเจ็คนะเจ็คทัปเปอร์นะครับแล้วก็ดาน่าดาน่าดาน่าบาชนะฮะสองคนเขาเป็นคนมานั่งถาม แล้วก็ถามใครก็ให้คนนั้นพูดนะครับแล้วก็ปิดไมค์อีกคนหนึ่ง มันก็จะค่อนข้างมีสาระไง จะค่อนข้างมีสาระนะครับก็เท่าที่ฟังแล้วก็ยังเป็นไปในทำนองนั้นอยู่นะครับดอลลาร์วันนี้ก็ช่วงที่เขามีการดีเบตก็น่าจะแข็งค่านะครับแต่ผมเดาว่าหลังจากที่ดีเบตเสร็จอะ ดอลลาร์มันไม่มีประเด็นแล้วดอลลาร์ก็จะต้องอ่อนค่าลงมานะครับแล้วบ่ายวันนี้เนี่ยก็จะมีการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจของแบงก์ชาติด้วยนะครับ ก็เราน่าจะเกินดุลบัญชีเดินสะพัด อาจจะเป็นไปได้ว่าค่าเงินบาทเนี่ยนะครับตอนนี้ที่เมื่อเช้ามันแข็งๆลงมาที่ สามสิบหกจุดเจ็ด ตอนนี้เริ่มดีดขึ้นมาเป็น สามสิบหกจุดแปดสี่ เนี่ยก็อาจจะกลับลงไปที่ สามสิบหกจุดเจ็ด ได้อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็สัปดาห์หน้าก็ลุ้นแข็งค่าต่ำกว่า สามสิบหกจุดเจ็ด นะครับ ก็ดอลลาร์เขาก็มองว่านะครับ เนี่ย ก็มองว่าหลังจากที่ดีเบตไปเนี่ยก็น่าจะหยุดหยุดการแข็งแล้วก็ปรับลดลงมานะครับอันนี้ก็ ไม่ได้ผมมองนะก็เป็นบูมเบิร์กที่มองว่าดอลลาร์พอขึ้นไป test ปุ๊บดีเบตเสร็จปุ๊บก็ย้อนกลับลงมาแข็งนะครับ แล้วก็สัปดาห์หน้าติดตามเรื่องการแทรกแซงค่าเงินเยนนะครับเพราะว่าอะไรตอนนี้พอค่าเงินเยนอ่อนการนำเข้าพลังงานสูงขึ้นกลายเป็นว่าเขาก็มี survey ไป ดูว่าเฮ้ยบรรดาคนญี่ปุ่นเนี่ย <coughs> เขามีการคาดการณ์เงินเฟ้อกันในอนาคตยังไงบ้าง ปรากฏว่า Japan Inflation Outlook นะครับพุ่งเป็ดปี้เป็ดขึ้นไปเลยนะครับก็แปลว่าเขาเริ่มสัมผัสกันได้ถึงข้าวของที่แพงขึ้นแล้วก็คาดการณ์ว่าเงินเฟ้อมันจะต้องแพงกว่านี้นะครับอ่ะก็ลาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันอีกทีหนึ่งวันจันทร์นะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ